สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขความสมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ การดูดวงครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยรวมไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ น้าหมอเนี่ยจะจากดวงดาวที่เคลื่อนย้ายไปแต่ละเดือน ซึ่งจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงก็ได้ค่ะ เพราะวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด ถ้าไปวางลัคนาดูดวงแล้วจะมาเหมือนกัน พื้นชะตาเดิมของคุณแต่ละคนก็จะเหมือนกันด้วย น้าหมอเนี่ยพอจะมีความรู้ในเรื่องโหราศาสตร์อยู่บ้าง ก็จะเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นการ เตือนในสิ่งที่ดีก็ให้รับสิ่งดีๆไป ถ้าเตือนในสิ่งที่ไม่ดีก็ระวัง เพื่อเป็นการดำเนินชีวิตที่ไม่ประมาท เพราะดวงดาวทุกดวงมีผลต่อการใช้ชีวิตของคนแต่ละคนอยู่แล้ว เช่น ถ้าดวงดาวในมุมที่ดีก็ส่งผลดีคุณ อยู่ในมุมไม่ดีก็ส่งผลเสียด้วย แต่ก็เชื่อว่าดวงดาวสักเดียวก็ไม่ได้ เพราะยังมีองค์ประกอบอย่างอื่นอีก งั้นมาดูดวงของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก กันนะคะ ยังไงถ้าเสียงมันไม่ชัดดีก็ เสียบหูฟังเนาะ จะได้ชัดขึ้นหน่อย การงานอ่ะของชาวราศีพิจิกอ่ะ ช่วงเนี้ย จะมีการติดต่อสื่อสารกันเกี่ยว กับการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงาน บ่อย แล้วก็ แต่ บางที ถ้าไปทำงานกับหุ้นส่วนหรือว่าอะไรเนี่ยมีหุ้นถ้ามีหุ้นส่วนเนี่ยก็ต้องมีระวังในเรื่องของความคิดเห็น ที่จะแตกต่างกันออกไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่แตกต่างกันได้เรื่องเรื่องเรื่องความคิดเห็นเนี่ยก็เอามาประกอบพิจารณากันไปในแต่ละเคสนะคะ และส่วนคนที่ ที่ทำงาน เกี่ยวกับเอกสารอะไรพวกนี้เยอะๆอ่ะก็ต้องวางเรื่องเอกสารเรื่องเอกสารให้ดี และให้ระวังเรื่องของ คำพูดการเจรจาด้วย แต่ทีเนี้ยดาวเออก็เรียกดวงเดือนนี้ของราศีพิจิกเนี่ย มันก็ยังอยู่ที่ ยังอยู่ในเกณฑ์ดีเรื่องของงาน แต่ก็มีปัญหาติดขัดเรื่องของเอกสารการเจรจาอะไรประมาณนี้ก็ต้องระวังหน่อย ส่วนเรื่องการเงิน การเงินอ่ะตอนนี้จะได้มาจากเออจะหมดไปจาก กับลูกหมดไปกับลูกหลานบริวารค่าใช้จ่ายจุกจิก หรือคุณเนี่ยจะนำไปเงินไปลงทุนต่อยอดอะไรของคุณแต่ละเคสที่จะไม่เหมือนกันที่จะทำให้เกิดรายได้ขึ้นมา แล้วเนี่ยคุณอาจจะมีเขาเรียกว่า อาจจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคอยู่บ้าง โดยที่คุณไม่คาดคิด ประมาณนี้ ทีนี้ก็มาดูเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยก็จะมี การเดินทาง ไปร่วมกิจกรรมไปงานนู้นไปนี้กับคู่ครองบ่อยขึ้น แล้วบางทีคู่ครองช่วงนี้คู่ครองคุณเองอาจจะมีเสน่ห์สวย ก็ทำให้คุณเออ มีความความสุขกายสบายใจ กับคู่ครองคุณเอง หรือพวกคุณคู่ครองคุณเนี่ยอาจจะมีการชวนกันเดินทางไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณนับถือ ประมาณนี้ ส่วนคนที่ไม่มีคู่เนี่ย คู่ครองเนี่ยจะพบจากการเดินทางมาจากเพื่อน หรือคนที่คุณเคยคุยกันมาก่อนน่ะ อาจจะกลับมาคุยอาจจะมาเจอกันโดยที่คุณไม่คาดคิด หรืออาจจะคุณหรืออาจจะเจอคนที่ก็ได้นะ คู่ครองที่คุณเจอเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ขยัน แล้วก็เป็นคนที่มุทะลุดุดันหน่อยเป็นคนผู้ชายผงผาง แต่เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ดุมากขนาดนั้น ทีนี้ก็ฝากคนที่ไม่มีคู่เนาะนะหมอก็อยากให้รักตัวเองมากๆเนี่ย คุณจะได้สิ่งที่ดีที่คุณอยากได้หรือ เพราะการหาคู่เนี่ย ก็ขอให้ดูดีๆ การหาเพื่อนคุยมันหาง่ายแต่การหาคู่ชีวิตมันหายากต้องดูหลายอย่างเป็นองค์ประกอบครอบครัวเขาครอบครัวคุณศาสนาไลฟ์สไตล์ อีกหลายๆเรื่องที่มาพิจารณาแล้วก็เรื่องเคสแต่ละเคสเนี่ย ชอบคนประเภทไหน ชอบผู้หญิงผู้ชายประเภทไหนมีลักษณะนิสัยอย่างไรอะไรเงี้ย มัน ต้องมาประกอบกันเองของแต่ละเคสนะที่คุณที่คุณจะเลือกกัน ทีนี้ก็มาดูเรื่องของสุขภาพสุขภาพก็ต้องเรื่องเนี่ยกล้ามเนื้อโรคออฟฟิศซินโดรมภูมิแพ้ เรื่องปวดท้องโรคกระเพาะ ปากก็จะมีเรื่องร้อนในหรือ แบบกินอะไรไปกัดปากตัวเองประมาณนี้ก็ต้องระวัง ในเรื่องสุขสุขภาพจิตเนี่ย ถ้ามันเครียด ก็คุณก็ไปทำกิจกรรมอะไรที่คุณคลายเครียดอย่างเช่น ดูหนังฟังเพลงร้องเพลงแล้วแต่แต่ละคน ที่คุณชอบกิจกรรมที่คุณทำแล้วคลายเครียดอันนั้นคุณชอบแต่ละคนไป แล้วก็ส่วนอีกอย่างแนะนำคืออย่างหนึ่งการนั่งสมาธิ ถ้ามีเวลานั่งสักสิบ สิบห้านาทีต่อวันเนี่ยมันช่วยคลายเครียดได้และช่วยล้างพลังงานลบๆที่คุณได้รับมาในแต่ละวันสร้างพลังงานของคุณเองอันนี้คุณต้องลองดูนะคะ อันนี้ในเรื่องของพวกนี้ก็เรื่องที่เตือนก็การงานการเงินความรักสุขภาพก็หมดแล้วทีนี้นะหมออยากจะให้ ทุกคนเนี่ย ไปดูหมอดูอย่างมีสติ อย่างงมงาย เพื่อเป็นแผนที่ของชีวิต เพราะว่าการดูหมอเนี่ยในดวงชะตาพื้นชะตาเดิมในความจริงมีบอกว่าดวงดาวแต่ละดวงเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีหรือไม่ดีแล้วคุณจะเห็นอย่างเช่นก็พูดอย่างเดิมๆอยากยกตัวอย่างเดิมๆที่ว่า ทุกคนเนี่ย อ่าไม่อยากจะเป็นลูกจ้างเขาหรอก เข้าใจ อยากเป็นเจ้าของกิจการ สมมติมีเงินทุนหนึ่งล้าน คุณก็ไปดูดวงว่าคุณอะมีดวงที่เป็นเจ้าของกิจการได้ไหม ถ้ามี แล้วคุณจะทำอาชีพอะไร คุณก็เอาเงินล้านไปลงทุนได้ แต่ถ้าคุณไม่มี ไม่มีดวงที่เป็นเจ้าของกิจการนะ เงินทุนล้านหนึ่งอะอย่าไปลงทุนเลยหมด คุณก็เอาเงินทุนที่มีอยู่ล้านหนึ่งอะไปลงทุนซื้อพันธบัตรรัฐบาล สลากหรือกองทุนรวมอะไรประมาณเนี้ย มันอาจจะให้ผลตอบแทนคุณน้อยหน่อย แต่คุณมันก็เงินล้านคุณก็ยังอยู่กับคุณอยู่เลย อันเนี้ยที่จะกระเตือน แล้วก็อีกประเภทหนึ่งถ้าถ้าไม่มีดวงทำแต่มีหุ้นส่วน ไม่มีดวงเป็นเจ้าของกิจการ แต่มีหุ้นส่วนที่จะทำด้วยเนี่ยหุ้นส่วนดีไหม มันก็บอกได้เหมือนกันในพื้นชะตาเดิมว่าหุ้นส่วนที่คุณอ่ะมันอยู่ตำแหน่งดีตำแหน่งบีหรือเปล่าประมาณนี้มันเป็นการป้องกัน ได้อีกระดับหนึ่ง ก็อยากแนะนำเนาะ แล้วก็ทีนี้ในเรื่องของความรัก เรื่องของความรักเองเนี่ยน้าหมออยากดูว่าทำไมคนเราที่มีความรักที่ผิดหวังแล้วผิดหวังอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนแบบบางคนก็ฆ่าตัวตายก็มีเป็นโรคซึมเศร้าก็มีเรื่องความรัก ลองไปดู ดวงในพื้นชะตาเดิมว่า ดวงคุณน่ะ ดาว ศุกร์คุณเสียไหม มีเกณฑ์พินทุบาทไหมเขาเรียกว่าดวงแตกดวงร้าวไหม มีเกณฑ์ หย่าร้างไหมคุณไปดูเถอะมันจะมีบอก และอย่างสมมติถ้าคุณไปดูแล้วเนี่ยดวงคุณเนี่ยเขาว่าไม่มีคู่ครอง คุณก็ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินไปดูแลพ่อแม่คุณดีกว่า คุณจะไม่เสียใจหลายครั้งด้วยต้องบอกอย่างเงี้ยเพราะน่าเห็นน้าหมอเห็นมาหลายคนแล้วที่เรื่องความรักผิดหวังแล้วผิดหวังอีกแล้วบางคนแต่งงานกันมายี่สิบปี จู่ๆก็เลิกกันมาเลิกกัน อันนี้มันมีหลายอย่างประกอบนะ มันต้องไปดูเอาในแต่พื้นชะตาดวงของแต่ละคนเหมือนกัน ประมาณเนี้ย ไม่หรอกอย่างน้อยบางทีอ่ะ บางทีมันเกิดปัญหาเล็กๆน้อยๆอ่ะด้วยอารมณ์ สติของแต่ละคนเนี่ยถ้ามันควบคุมไม่อยู่มันก็ทะเลาะกันได้เหมือนกันแหละ อันนี้ต้องไปดูแล้วแต่ละเคส แล้วก็ทีนี้ก็มีอีกอย่างหนึ่ง ถ้าไปดูหมอดูที่เขาบอกว่าคุณมีเคราะห์นะคุณต้องสะเดาะเคราะห์ห้าพันเนี่ยอันนี้เราบอกว่า ดูอย่างมีสติเลย เอาหลักความเป็นจริงเลย ถ้าน้าเข้าใจว่าเพื่อทุกคนเนี่ยไปดูดวงแล้วก็ทักมาอย่างเงี้ยจะมีความไม่สบายใจหนึ่งไปทำเลย ทำบุญถวายสังฆทาน ให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณไป สอง กลับไปไหว้พ่อแม่ ขอพรพ่อแม่ ล้างเท้าพ่อแม่ หรือคนที่เคยดูแลคุณมาตั้งแต่เล็ก เอาน้ำล้างเท้าเขาอะมาอาบน้ำล้างในสิ่งที่ไม่ดีออกไป แล้วก็มีอีกสามเคยได้ยินมานะ เขาบอกคนที่ถูกของหรือว่าอะไรให้ไปเอาผ้าถุงแม่เนี่ยมาครอบตัวเอง ครอบตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ย มันจะช่วยได้ แล้วก็อีกสี่คือการนั่งสมาธิ สวดมนต์นั่งสมาธิ มันก็ช่วยได้ แต่การสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่ว่าทุกคนนะต้องทำเอง แล้วก็จะรู้เองว่ามันช่วยในเรื่องอะไรบ้าง มันเป็นปัจจตัง เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้ จะได้เรียนรู้ว่ามันช่วยเราในเรื่องอะไรเนี่ย มันไม่เหมือนกันหรอก ต้อง ต้อง ต้องไปลองทำดูกันเอง คือน้าหมอได้นำได้แค่นี้เนาะ ทีเนี้ย มันก็คงจะไม่มีอะไรละ ที่ว่าจะบอกว่าน้าหมออยากบอกว่าชีวิตเนี่ยคือการเดินทาง ถนนของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ถ้าทุกคนผ่านไปได้ชีวิตคุณก็แกร่งขึ้นอีกระดับหนึ่ง ล้มแล้วต้องลุกขึ้นสู้ ก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะ จงยิ้มให้ตัวเอง ไม่ต้องรอยิ้มจากคนอื่น จงสร้างพลังงานบวกให้กับตัวเอง เยอะๆ น้าหมอก็อยากฝากกับทุกคนว่า จงรักษาศีล นั่งสมาธิ ตามเวลาที่คุณแต่ละคนสะดวก จะทำให้เกิดปัญญา มีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เข้ามากระทบตัวพวกคุณ อย่างน้อยก็ เป็นการแนะนำอะไรที่ ที่เคย ที่น้าหมอเคยทำมาแล้วมัน มันดีกับตัวเองเนี่ย ก็ให้ทุกคนลองไป ลองไปทำดู งั้นก็ฝากไว้คลิปหน้านะคะ เจอกัน แล้วก็ขอ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาฟัง ขอบคุณค่ะ